สวัสดีครับคุณธรรมชาตินะฮะเดี๋ยว test เครื่องก่อนส่งก่อนนะฮะ ตอนนี้เสียบไฟไว้แล้วนะครับ เสียบไฟปุ๊บเนี่ยพวก True Online เนี่ยพัดลมมันจะทำงานทันทีนะฮะแต่ว่าไม่มีไฟออกนะเพราะยังไม่ได้เปิดเครื่องให้มันทำงาน จะเห็นได้ว่าตอนนี้คือ output มันเป็น เมื่อกี้นะฮะ output มันจะเป็น off อยู่นะครับ ทั้งกรุ๊ป1และกรุ๊ป2นะฮะ ก็เปิดเครื่องก็กดนี้เลยก็ได้ นะก็ control ไปเสร็จแล้วก็ไปที่ UPS Turn on immediately หมายความว่าเปิดทันที เราก็เลือกเปิดทันทีเพราะเราวัยรุ่นใจร้อนนะถ้า turn on with delay เนี่ยมันก็จะ delay เรากดปุ๊บมันก็จะรอสักพักหนึ่ง20 วิมั้งแต่นี่เราวัยรุ่นนะฮะเราก็โอเค ตอนนี้มันก็ออนไลน์แล้วครับ self test ก็คือ ทดสอบตัวเองก่อนว่าทดสอบระบบนะฮะ คือถ้าระบบผ่านจะไม่มี alarm ใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าระบบไม่ผ่านเนี่ยจะขึ้น alarm เลยนะหน้าจอก็จะแดงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค มันกึกกักกึกกักอยู่ข้างใน ตอนนี้ก็เป็นออนไลน์แล้วนะครับ ก็คือไฟก็ออกนะฮะ ทีนี้การดูค่าอะไรต่างๆของมันนะครับ เราก็ กดเลื่อนไป output 229 มันจะออกนิ่งๆอยู่เนี่ยครับ เห็นไหม2-3 วิมันไม่ไปไหนเลย4 วิมันไม่ไปไหนเลย แต่ไฟบ้านอ่ะสวิงแล้ว แต่ของมันอ่ะไม่สวิงเพราะมันเป็น True Online นะฮะ output 50 เฮิรตซ์โหลดไม่มีไม่ผลให้โหลดอะไรนะครับ runtime 24 input 222 ไฟเข้ามานะ output โอเค ส่วนอันนี้เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับปุ่มพวกนี้ก็คือปุ่มตั้งค่า นะ เราจะเลือกอะไรโหมดใดโหมดสถานะแล้วก็กดโอเคเข้าไปสถานะของ UPS ก็กดดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยนะฮะชาร์จ 99% นะเราก็กลับมาแล้วก็อยากดูแบตก็ดูไปนะครับแบต good health ก็เปลี่ยนเมื่อตอนเมษานะครับ battery pack ก็ runtime 24ก็กดไป configuration การตั้งค่าอะไรต่างๆตั้งค่าแบตตั้งค่า UPS ตั้งค่าการ ใช้ communicate ตั้งค่าจอนะจอเปลี่ยนสีได้นะครับ ไม่ชอบสีนี่อยากใช้สีอื่นก็ นี่สมมุติอยากได้สีแดง สี amber นะฮะ มีกี่สีเอ่ย แดงก็มีนะครับ ออกเราก็ไม่เอาเอาขาวนี่แหละ โอเค นะนี่คือการใช้งานคร่าวๆเวลาปิดเครื่องก็กดเนี่ย ให้มันดังตึ๊ดนะครับ ดังตึ๊ดเสร็จปุ๊บถ้ามัน ไม่ปิดให้เราก็กดค้างยาวๆ โอเค output off แล้วแสดงว่าเครื่องปิดแต่พัดลมทำงานเพราะเราไม่ได้ถอดปลั๊ก นะ คราวนี้มาดูในโหมดสำรองบ้างเดี๋ยวผมจะชักปลั๊กออก เดี๋ยวเปิดก่อนเดี๋ยวลองชักปลั๊กดู สายนี้เดี๋ยวผมถอดไปนะครับก่อนใช้งานท่านก็ไปเสียบเข้านะซ็อกเก็ตของมันง่ายๆครับเพราะว่าการเดินทางเราจะไม่เสียบไป นะฮะโอเคเดี๋ยวชักปลั๊กก่อน นี่คือสถานะที่ว่ามันอยู่ในโหมด on battery นะครับจอมันจะขึ้นสีอย่างนี้ครับ เราก็ถ้าจะกดดูอะไรเราก็กดดูไป input ไม่มีนะไฟเข้าไม่มี แต่ output มีนะครับมัน on battery อยู่นะฮะ ก็ ตัวโหลดด้านหลังเนี่ย ครับ ตัวนี้เป็น input นะครับผมทำสายให้ไปนะครับมันเป็น terminal นะมันจะมีฝาปิดอยู่ท่านไปก็ไปเอาไอ้ cable tie รัดให้มันเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็เอาฝาตัวเนี้ย ปิดใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตตัวนี้นะฮะมันก็จะได้ดูเรียบร้อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวสายพวกนี้ผมมีให้ไปบ้างนะฮะมีให้ไปบ้างสายเอาพวกนี้น่าจะให้ตัวแปลงไปสัก2ตัวนะครับ แล้วก็ไปต่อเอานะฮะ ก็ดีถ้าท่านมี LAN network พวกนี้ตั้งค่าได้เยอะรุ่นสูงๆนะโอเคขอบคุณครับ